สาวชาวนาออกมาหากินอาหารญี่ปุ่นนี่ อีหยังนี่ลูก
หมูทอดซอสมิโซะ
หมูทอดซอสพริก มิโซะ อันนี้มิโซะกับ
หมู
กิมจิผัดหมู
กิมจิ
กิมจิ อันนี้คาเรไลซ์เดเซีย ข้าวแกงกะหรี่ กันแดะกิน <laughs> กินป่นปลาทูมาหลายมื้อไหมเก็บกด ไม่ได้ใช้บัตรเครดิต อยู่ท้องไฮ่ท้องนาคือเก่า อุ้ย ไปถึงบ้านทำโคสลอแบบกินกันแบบ กิมจิกิมจิ กิมจิเดซึ โออิชิเดสกะ <laughs> อร่อยไหม <laughs> โออิชิเดสโย โอ้ยชอบเก็บคนละเนาะตาต้าแสงสว่าง ฮัลโหล เทอร์โบเรนเจอร์ กระโดด อย่าไปกินกับแม่เป้งนะคะ เพื่อนบอกให้เก็บก็เลยเก็บของเพื่อนหลายซะดอก ป้าตุ้ย เอาที่มันอิ่มบอก อิ่มก็อิ่มบ่กินหลายบันไดดอกแต่อยากโพดนี่นะ พ่อละค่ะ เก็บเพราะความสะออนด้วยนี่ โอ้ยงามหลาย งามบ่งามบ่ค่ะงามบ่ค่ะ <laughs> เคยเห็นอยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่บ่เคยเก็บ เทื่อแรกที่ได้เก็บแบบนี้ อันนี้นะอันดอกสายมันนี่นะ โอเคงามบ่นั่นงามคักเนาะ ขอพักหนึ่ง กด stop ไปก่อน ก็ภาพนิ่งไหม ผักกระโดนผักกระโดน ดอกงามคักเบิ่งนะ ดอกเป็นสายเลย ดอกผักกระโดนดอกผักกระโดน เก็บสดๆ ครั้งแรกเด้อ นี่ รบกวนเพิ่นขอเพิ่นเลยเด้นี่ โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง งามเป็นสายเลย ผักกระโดนจะปีนไปกินกับอันนั้นนะ แม่เป้ง เป็นสายงามคัก ใบกะงาม กำลังงามเลยเนี่ย กำลังกิน โอ้ย เก็บแบบไม่เกรงใจแล้วเด้อ ได้อีกกำแล้ว เอาไปแล้วบอกขอบคุณหลายๆ เด้อ ค่ะ ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ โอ้ย เก็บให้ใจก็กัน คือสิมีคนเก็บเด้อ บอกอ่อนๆ หลายๆ
ยิ่งเด็ดยิ่งแตก
เด็ดยิ่งแตก เออ โอ้ หักของเพิ่นซะบอก ผักกระโดนงามแท้ ใส่เปเปอร์ เอ้ย นี่บักสะระแหน่ตัว อันนี้ใบหัวเสือ เขาต้องเด็ดอย่างนี้ มันจะสิขึ้นงาม
เด็ดยอด
อย่าไปเอาอันนั้นอ่ะพ่อ
เด็ดโปะ
เด็ดโปะ มันจะได้กิน พุ่นเด็ดต้นทั้งหลังพุ่น เปปเปอร์มินต์ อันนี้บานไฟบ่ลูก คือเอียง
ใบอันนั้นเด้
ขิงบ่ ที่เขากินกับตำบักหุ่งบ่
แม่ค่ะ
โอ้ย นี่แหละ อยู่ไสก็ได้ผักนั่นผักนี่แล้วเนาะ คนบุญบ้านเฮา เอามาโดใส่กันหน่อยสิ ใบขิง ใบขิงลูก ใบขิงอีหล่า อีหล่าน้อยก็บ่จักคือกันละเนาะ เคยกินบ่ล่ะ ใบขิงจ้า โอเคจ้า ใบขิง โอ้ สะระแหน่ สะระแหน่ สะระแหน่